งานก่อสร้างถ้าของเหลือซื้อวัสดุมาแล้วเหลือเนี่ยควรเป็นของใคร ที่จริงแล้วถ้าช่างเขาเหมาทั้งของทั้งแรงเนี่ย ของเหลือต้องเป็นของช่างเขานะ เพราะเขาเหมาทั้งของทั้งแรงไปแล้ว ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าเขาเหมาไปทั้งของทั้งแรงแล้วไง มีเจ้าของบ้านบางคนเข้าใจผิดนะ คิดว่าไอ้ของที่เหลือมาทำบ้านเราเนี่ย พอเหลือแล้วจะต้องเป็นของเรา อันนี้เข้าใจผิดนะ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าช่างเขาเหมาไปแล้วไงถ้ามันขาดมันอะไรอย่างเงี้ยช่างก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด เหลือก็เป็นของเขา ขาดก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนช่างที่ถามน้ามาว่าน้าไปรับเหมาค่าแรงอย่างเดียวเนี่ย งานเชื่อมเหล็กเนี่ย ใบตัดใบเจีย ลวดเชื่อมเหลือเนี่ย เราเอามาได้ไหมผิดไหม คือถ้าเราเหมาค่าแรงอย่างเดียวเจ้าของบ้านก็ซื้อใบตัดลวดเชื่อมให้เรา แล้วมันเหลือ เราบอกเขาเหลือ แล้วเขาให้เรา มันก็ไม่เป็นไรไงแต่ถ้าเขาไม่ยินดีให้เราเราไปเอามา อันนั้นก็เราก็ผิดนะ ถ้าเขาแบบไม่ให้อ่ะแล้วเราไปเอาเงี้ย อันนั้นผิดนะ ถ้าเขาให้ก็ไม่เป็นไร และอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่แพงอะไรนะของพวกเนี้ยเขาไม่ให้แล้วก็ซื้อของเราใหม่ ดีกว่า